อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเว็บใหม่มาแนะนำนะครับ ชื่อเว็บว่า E C A W W นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวอันนี้เข้ามาหน้าสมัครแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการสมัครนะครับ อันแรกก็คือเบอร์โทรศัพท์เราเลยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์เราก็คือตัดศูนย์ด้านหน้าออกนะครับ แล้วก็มา มารับรหัสยืนยันนะครับ แล้วก็เขาก็จะส่งเข้ามาในข้อความแล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีเมลครับ อีเมลเรา แล้วก็อันนี้รหัสผ่านนะครับ แล้วก็รหัสผ่านอีกทีหนึ่งครับ ยืนยัน แล้วก็กดลงทะเบียนไปเลยนะครับ ถ้าสมมุติกดลงทะเบียนแล้ว เขาจะให้เราดาวน์โหลดแอปมานะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปมา ดาวน์โหลดแอปมาเสร็จก็ติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เว็บนี้จะให้เงินทุนเราห้าร้อยบาทนะครับ ฟรี วิธีการทำงานก็อันนี้เลยครับ เข้ามากดที่แหวนห้าร้อยนี้นะครับ วันหนึ่งจะทำได้สิบสองครั้งต่อวันนะครับ ก็เราก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ รอสักครู่นะครับผม แล้วเราก็กดซื้อครับ กำลังสั่งซื้อครับผม โอเคครับ ตอนนี้เงินเด้งขึ้นมาแล้วครับ ทำได้สิบสองงานต่อวันนะครับนะเดี๋ยวมาแนะนำต่อนะครับ เว็บนี้ถ้าใครจะลงทุนก็ได้นะครับ ถ้าเติมครั้งแรกก็น่าจะมา นี่ครับ วี ไอ พี ถ้าเราจะซื้อก็เราต้องเติมเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับ จะได้สิบห้าครั้งนะครับ นี่ครับ วี ไอ พี สาม สองพัน ประมาณนี้นะครับ แล้ววิธีการถอนก็มาตรงนี้เลยครับ ถอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อบัญชีเรานะครับ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารเรานะครับ แล้วก็ธนาคาร แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็อีเมล แล้วก็บันทึกไปนะครับผม แต่นี้ผมยังไม่ไม่ใส่นะครับ ถ้าใส่ไปปุ๊บ เขาก็จะให้เราถอนนะครับ ถอนขั้นต่ำเว็บนี้อยู่หกร้อยบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ งั้นเดี๋ยวผมขอใส่รหัสกรอกข้อมูลนี้สักครู่นะครับ อ่าครับ สมมุติถ้าเรากรอกมาแล้วก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือการถอน ถอนขั้นต่ำหกร้อยบาทนะครับ เราต้องมีเงินตรงนี้หกร้อยบาทนะครับ เราสามารถทำได้ทุกวันครับ วันละสิบสองงานนะครับ เว็บนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับผม ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ รีบมารีบมาทำกันก่อนนะครับ ก่อนที่แอปนี้จะไม่ให้เราทำฟรีห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ